มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง เคยได้ยินคำว่า post Thailand blues หรือโรคซึมเศร้าหลังกลับจากไทยไหมครับ นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ แต่มันคืออาการป่วยทางใจที่ชาวต่างชาติจำนวนมากกำลังเผชิญ พวกเขาบอกว่าพอกลับไปลอนดอน ไปนิวยอร์ก หรือไปปารีส สิ่งที่เขาเจอคือ นรกที่เรียกว่าบ้านครับ หนาวเหน็บ ค่าครองชีพแพงหูฉี่ ร้านค้าปิดเงียบเหมือนป่าช้า แถมเดินถนนตอนกลางคืน ยังเสี่ยงโดนปล้นอีกด้วย ในขณะที่พอนึกถึงกรุงเทพ พวกเขาบอกว่านี่คือสวรรค์ที่แท้จริง ที่เงินซื้อความสะดวกสบายและความปลอดภัย ได้แบบที่บ้านเขาให้ไม่ได้ครับ วันนี้เราจะมาขยี้ความจริงที่คนไทยอาจไม่เคยรู้ตัวว่า เรากำลังนั่งทับขุมทรัพย์คุณภาพชีวิตที่คนทั้งโลกอิจฉาตาร้อนอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money and Economics Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ อยู่กับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่มันเกาถูกที่คันหัวใจคนไทยที่สุด และเป็นเรื่องที่พิสูจน์ว่าตัวเลข จี ดี พี บนกระดาษ มันวัดความสุขจริง ๆ ไม่ได้ครับ ต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราคุยกันว่า กรุงเทพเจริญแซงหน้าเมืองโลกไปแล้ว ผมเชื่อว่ายังมีคนไทยหลายคนแอบเถียงในใจ แหม แอดคิม อวยเกินหรือเปล่า บ้านเขายังไงก็เป็นประเทศพัฒนาแล้วนะ เขาก็ต้องดีกว่าเราสิ เข้าใจครับ เราถูกปลูกฝังมาแบบนั้น ว่าฝรั่งคือผู้เจริญ เราคือผู้ตาม แต่สิ่งที่ผมไปเจอมาจากการทำ research ในกลุ่ม expat และนักท่องเที่ยวทั่วโลก มันหนังคนละม้วนเลยครับ พี่น้องครับ ชาวต่างชาติที่มาอยู่ไทย พอต้องกลับประเทศตัวเอง เกิดอาการ reverse culture shock หรือช็อกวัฒนธรรมกลับด้านอย่างรุนแรง มีเคสหนึ่ง เป็นน้องผู้หญิงชาวอังกฤษ เธอกลับไปลอนดอนแล้วถึงกับอัดคลิปอมทุกข์ เธอบอกว่า ฉันกลับมาทำไม ที่นี่ อังกฤษ ค่ารถไฟแพงจนไม่กล้าขึ้น อากาศก็หดหู่ ผู้คนก็เย็นชา จะกินข้าวเย็นที ร้านปิดหมดแล้ว เธอบอกว่าตอนอยู่ไทย ชีวิตมัน easy มันลื่นไหล แต่พอกลับบ้านเกิด ชีวิตมัน struggle หรือดิ้นรนไปหมด คำถามคือประเทศที่ จี ดี พี สูงถึงทำให้ประชาชนตัวเอง รู้สึกเหมือนตกนรกได้ขนาดนั้น วันนี้ผมจะพาไปดูความจริงที่ซ่อนอยู่หลังคำว่าประเทศพัฒนาแล้วครับ เริ่มที่เรื่องแรกที่คนไทยชินจนลืมมองคือ twenty-four hour economy หรือเศรษฐกิจที่ไม่เคยหลับไหลครับ พี่น้องลองจินตนาการนะครับ อยู่กรุงเทพ หิวตอนตีสอง เดินลงมาเจออะไรครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ไฟสว่างโร่ ร้านข้าวต้มโต้รุ่ง พี่วินมอเตอร์ไซค์พร้อมซิ่ง แอป Grab กดปุ๊บมาปั๊บ นี่คือความ luxury ที่แท้จริงนะครับ ลองไปดูยุโรปสิครับ เยอรมัน สวิส หรือแม้แต่อังกฤษหกโมงเย็นปุ๊บ กริบครับ ร้านค้าปิดเงียบ ห้างปิดเร็วมาก วันอาทิตย์นี่แทบจะเป็นเมืองร้าง จะหาของกินทีต้องวางแผนชีวิตยิ่งกว่าทำสงคราม ฝรั่งเขามาไทย เขาถึงงงตาแตกนะครับ เขาบอกว่าคนไทยเป็นมนุษย์พิเศษหรอ ทำไมคุณมีทุกอย่างเสิร์ฟถึงที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คำว่าเจริญของผมคือ การที่เทคโนโลยีและระบบเศรษฐกิจมันรับใช้ชีวิตครับ ไม่ใช่เราต้องไปรับใช้มัน กรุงเทพคือเมืองที่spoil มนุษย์ที่สุดในโลกแล้วครับ ต่อมาเรื่องเงินเงินทองทอง เรามักคิดว่าฝรั่งไฮเทคใช่ไหมครับ ขอโทษนะครับ ไปเยอรมันหรือญี่ปุ่นตอนนี้ หลายร้านยังแปะป้าย cash only อยู่นะครับ จะกินข้าวทีต้องวิ่งหาตู้ เอ ที เอ็ม กดเงิน เสียค่าธรรมเนียมแพงๆ แต่หันมาดูไทย แหม แม่ค้าหมูปิ้งหน้าปากซอย มี คิว อาร์ code ครับ ยายขายกล้วยแขก รับโอนพร้อมเพย์ครับ ฝรั่งมาไทยเขาบอกว่า this is the future ครับ เขาแค่มีมือถือเครื่องเดียว เที่ยวได้ทั่วไทย สแกนจ่ายได้ตั้งแต่วินมอเตอร์ไซค์ยันห้างหรู ในขณะที่บ้านเขาระบบธนาคารยังล้าหลัง โอนเงินข้ามธนาคารทีรอเป็นวัน ของเราเรียลไทม์ฟรีค่าธรรมเนียม ใครบอกไทยล้าหลัง ให้เขาไปดูระบบ Payment Gateway ของยุโรปก่อนครับ แล้วจะหนาว
เรื่องต่อมานี้สำคัญที่สุด และผมอยากให้คนไทยภูมิใจมาก ๆ คือความปลอดภัยครับ สื่อหลักไม่ค่อยออกข่าวหรอกครับ แต่ความจริงคือเมืองหลวงใหญ่ ๆ ของโลกตอนนี้กำลังเผชิญวิกฤตความปลอดภัยขั้นรุนแรง ลอนดอน ปัญหา phone snatching โจรขี่มอเตอร์ไซค์กระชากมือถือ ระบาดหนักมาก เดินคุยโทรศัพท์อยู่ดีๆ โดนฉกไปต่อหน้าต่อตา ตำรวจทำอะไรแทบไม่ได้ นิวยอร์ก รถไฟใต้ดิน subway กลายเป็นที่นอนของคนไร้บ้านที่มีปัญหาสุขภาพจิต บางทีผลักคนลงรางดื้อๆ ปารีส ย่านท่องเที่ยวแท้ๆ แต่เต็มไปด้วยมิจฉาชีพวิ่งราว เทียบกับกรุงเทพ โอเค เราอาจจะมีพี่ตุ๊กตุ๊กโกงราคาบ้าง มีแท็กซี่ไม่กดมิเตอร์บ้าง อันนี้ต้องแก้ แต่ถามว่าเดินสยามเดินสีลมตอนสี่ทุ่ม พี่น้องกลัวโดนเอามีดจี้ไหมครับ ไม่กลัวครับ มีครอบครัวชาวโนเวย์ครอบครัวหนึ่งย้ายมาอยู่ไทย เขาบอกว่าสิ่งที่เขารักที่สุดในไทย ไม่ใช่ทะเล ไม่ใช่อาหาร แต่คือการที่เขาสามารถปล่อยลูกเดินเล่นในห้าง หรือเดินบนถนนได้ โดยไม่ต้องระแวง เขาบอกว่าที่บ้านเกิดเขา ยุโรป ตอนนี้บรรยากาศมันเปลี่ยนไป มันมีความตึงเครียด มันไม่ปลอดภัยเหมือนก่อน นี่แหละครับ เราอาจจะมีรถติด มีน้ำเหม็นบ้าง ยอมรับความจริง แต่เราไม่มี no go zone ที่เดินเข้าไปแล้วเสี่ยงตาย เหมือนเมืองซีวิไลซ์เหล่านั้นครับ สุดท้ายเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย Medical Hub ของเราไม่ได้มาเล่น ๆ ครับ ใครที่บูชา เอ็น เอช เอส ระบบสาธารณสุขของอังกฤษ ฟังทางนี้ครับ ฟรีจริงครับ แต่รอคิวนานจนแทบจะหายเองหรือตายก่อน จะผ่าตัดเล็ก ๆ น้อย ๆ รอไปเถอะครับ หก เดือน หนึ่ง ปี หรือถ้าเป็นอเมริกา ค่ารักษาแพงหูฉี่ เรียกรถพยาบาลทีนึง หมดเป็นหมื่นเป็นแสนบาท ฝรั่งหลายคนยอมบินข้ามโลกมาทำฟันที่กรุงเทพ มาตรวจสุขภาพที่บำรุงราษฎร์หรือสมิติเวชเขาบอกว่ารวมค่าเครื่องบิน รวมค่า hotel ห้า ดาว รวมค่าหมอยังถูกกว่าทำที่บ้านเขาครึ่งหนึ่ง แถมไม่ต้องรอคิว นี่คือ Healthcare Flex ครับ บริการของเรา รอยยิ้มของพยาบาลเรา และความเก่งของหมอไทยมันคือ world class ที่จับต้องได้จริง ไม่ใช่สวัสดิการในฝันที่เข้าถึงยากเหมือนบ้านเขา อีกเรื่องที่ฝรั่งเขาร้องไห้หนักมากเวลากลับบ้านคือ Service Mind ครับ พี่น้องครับ ไปเมืองนอกเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต คุณต้องบริการตัวเองนะครับ คิดเงินเอง ใส่ถุงเองไม่มีใครมาช่วยหิ้วของไปส่งที่รถนะ ไปร้านอาหารจะเรียกพนักงานทีเหมือนต้องจุดธูปเรียก แถมในอเมริกาต้องจ่ายทิป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งที่หน้าพนักงานหงิกหน้างอ แต่ที่ไทยเข้าห้างมีพนักงานเปิดประตู เข้าปั๊มมีเด็กปั๊มเติมน้ำมันให้ ฝรั่งงงมากนะอันนี้บ้านเขาเติมเอง จอดรถมีวาเล่ยกกระเป๋ามี bellboy ความใส่ใจของคนไทยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ เอ ไอ ก็เลียนแบบไม่ได้ ฝรั่งเขาบอกว่าอยู่ที่ไทยฉันรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ วี ไอ พี แต่พอกลับไปบ้านเกิด ฉันรู้สึกเหมือนเป็นภาระของสังคม ความรู้สึกของการถูกดูแล นี่แหละครับ คือเสน่ห์ที่ทำให้เขาถอนตัวไม่ขึ้น ประเด็นนี้ลึกซึ้งครับเรื่อง freedom เรามักมองว่าประเทศพัฒนาแล้วมีเสรีภาพนะครับ แต่ในทางปฏิบัติชีวิตเขาเต็มไปด้วยกฎระเบียบที่น่าอึดอัด nanny state ทิ้งขยะผิดถัง โดนปรับ ตัดต้นไม้ในบ้านตัวเอง ต้องขออนุญาต จะทำอะไรก็มีใบสั่งมีกฎหยุมหยิมเต็มไปหมด แต่พอมาอยู่ไทย โอเค กฎเราอาจจะหย่อนยานไปบ้าง อันนี้ต้องยอมรับ แต่มันสร้างบรรยากาศที่เรียกว่าสบายๆครับ ฝรั่งเขาบอกว่าอยู่ไทยแล้วรู้สึกหายใจทั่วท้อง มันมีความ chaos นิดๆ แต่มันคือ control chaos ที่มีชีวิตชีวา เขาบอกว่ากลับไปเยอรมันทุกอย่างเป๊ะจนเครียด แต่มาไทยทุกอย่างยืดหยุ่นได้ ความรู้สึกว่าชีวิตเป็นของเรา เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เขาโหยหาเมื่อกลับไปอยู่ในกรอบระเบียบที่บ้านเกิด
อีกเรื่องที่น่าเศร้าของโลกตะวันตกคือ Epidemic of Loneliness หรือโรคระบาดความเหงาครับ บ้านเขาคนแก่ตายในบ้านคนเดียวไม่มีใครรู้ เพื่อนบ้านไม่คุยกัน ต่างคนต่างอยู่ เมืองมันเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงความคิดตัวเอง แต่พอกลับมามองกรุงเทพ เดินออกไปหน้าปากซอย เจอแม่ค้าทัก กินข้าวยัง เจอวินมอเตอร์ไซค์แซว เจอเพื่อนบ้านเอาแกงมาฝาก เสียงกระทะผัดกะเพรา เสียงเพลงจากร้านค้า เสียงคนคุยกัน ฝรั่งบอกว่า เสียงพวกนี้ที่ตอนแรกฉันรำคาญ พอกลับไปบ้านแล้วมันเงียบ ฉันโคตรคิดถึงเลย สังคมไทยเรายังมี community ครับ เรายังมีความเป็นมนุษย์ที่สัมผัสกันได้ นี่คือยาแก้ซึมเศร้าชั้นดี ที่จิตแพทย์เมืองนอกก็จ่ายยาให้ไม่ได้ครับ สุดท้าย เรื่องดินฟ้าอากาศที่เราบ่นว่าร้อนตับแลบเนี่ย รู้ไหมครับว่าฝรั่งที่มาจากลอนดอนหรือสแกนดิเนเวีย เขาเป็นโรค SAD หรือซึมเศร้าเพราะอากาศครับ บ้านเขาสี่โมงเย็นมืดแล้ว ท้องฟ้าสีเทาฝนตกพรำๆหกเดือนต่อปี มันหดหู่นะครับ แต่มาไทย วิตามินดีบัฟเฟ่ครับ แดดเปรี้ยงๆ ฟ้าใส ต้นไม้เขียวๆ มันทำให้สารความสุขหรือเซโรโทนินในสมองหลั่งครับ เขาบอกว่าตื่นมาที่กรุงเทพ เปิดม่านมาเจอแสงแดด พลังชีวิตมันมาเลย ดังนั้นอย่าบ่นเรื่องร้อนเลยครับ แดดเมืองไทยนี่แหละครับ คือขุมทรัพย์พลังงานที่ทำให้ฝรั่ง ไม่อยากกลับไปเจอความมืดมิดที่บ้านเขา เรื่องนี้สอนอะไรเรา สอนให้รู้ว่า เลิกมองว่าหญ้าฝั่งโน้นเขียวกว่าได้แล้วครับคำว่าประเทศพัฒนาแล้ว อาจหมายถึงตึกสวย กฎหมายเป๊ะ จี ดี พี สูง แต่ไม่ได้การันตีความสุขในการใช้ชีวิตครับ ในขณะที่พวกเขาต้องดิ้นรนกับความหนาว ความเหงา และความแพง เราคนไทยกำลังใช้ชีวิตอยู่บนความสะดวกสบายที่พวกเขาโหยหา เรามีแดดอุ่นๆ เรามีอาหารอร่อยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีน้ำใจไมตรี และเรามีอิสระ สิ่งเหล่านี้คือ intangible asset หรือสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ ถ้าคุณกำลังบ่นว่ากรุงเทพไม่ดี ลองไปใช้ชีวิตในลอนดอนสักเดือนหนึ่งครับในช่วงหน้าหนาว แล้วคุณจะกลับมากราบแผ่นดินไทย เหมือนที่ฝรั่งเขาเป็นกันครับ สรุปนะครับ ปรากฏการณ์กลับบ้านแล้วอยากร้องไห้ของชาวต่างชาติ ยืนยันว่ากรุงเทพเหนือกว่าเมืองตะวันตกในแง่คุณภาพชีวิตจริง หนึ่ง. Convenience เรามีเศรษฐกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ยุโรปให้ไม่ได้ สอง. Fintech ระบบสแกนจ่ายของไทยล้ำหน้ากว่าสังคมเงินสดในเยอรมัน สาม. Safety กรุงเทพปลอดภัยกว่าเมืองหลวงใหญ่ ๆ ในโลกตะวันตก สี่. Healthcare เข้าถึงหมอเก่งได้ทันทีในราคาที่คุ้มค่า ห้า. Service Mind and Connection ความใส่ใจและสังคมที่ไม่ทิ้งกัน คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ แต่หาได้ในไทยครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญในโลกอนาคต กดสมัครห้องเรียนนักลงทุน ที่จะมีข้อมูลจาก research หลักแสนมาเล่าให้ฟัง ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม property life ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ